ค่ะ
มาต่อกันที่เรื่องราวของสาวคนนี้กันบ้างดีกว่าครับกับหวายกามิกาเซ่ครับล่าสุดเนี่ยจะพาไปอัปเดตอาการที่เธอเนี่ยเกิดอุบัติเหตุนะครับล้มจากมอเตอร์ไซค์ครับ ทำเอาแฟนคลับตกอกตกใจครับหลังจากหวายปัญญาริสาประสบอุบัติเหตุพลัดตกจากมอเตอร์ไซค์ครับจนกะโหลกศีรษะร้าวส่งผลให้ต้องใช้ระยะเวลาพักฟื้นตัวพักใหญ่ครับแต่ตอนนี้นะครับก็สบายใจได้แล้วเพราะว่าเจ้าตัวบอกว่าไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงแล้วเช็คสุขภาพครั้งล่าสุดอาการทุกอย่างกลับมาเป็นปกติแล้วครับ
ตอนนี้ก็หายสนิทแบบหายเลยอะค่ะ คือทุกคนไม่ต้องเป็นห่วงไม่ต้องกังวลแล้วจริงๆกะโหลกร้าวนะคะ ก็มันจะสมานกันเองอย่างที่คุณหมอบอก แต่ว่าตอนแรกมันอาจจะทรมานมากนะคะทรมานมากหน่อย แต่ว่าพอมาตอนหลังๆก็รู้สึกดีค่ะ อาจจะมีอาการตรงที่ว่าเวลาเราเพิ่งมาออกกำลังกายอีกรอบ หรือพอแบบเดินอีกรอบมันจะแบบมึนเร็วมาก ที่เช็คแล้วโอเคทุกอย่างแต่คุณหมอบอกว่าคือ มันก็ คือโชคดีที่ว่าเรายังอายุไม่สูงมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณหมอบอกแล้วก็ เรื่องกะโหลกไม่ต้องห่วงมันสมานเองได้อยู่แล้ว แค่ว่า อย่าพยายามหักโหมตัวเองมาก เรื่องระวังนี่มันต้องระวังอยู่แล้วค่ะเพราะหวายเป็นคนที่ซุ่มซ่ามมากหกล้มตลอดเวลา แล้วก็มันก็ไม่ได้ดีสำหรับหัวหวายถ้าสมมติว่าหวายหกล้มอีกข้างหลังตรงที่เดิมอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจจะมีผลกระทบ
มีกระทบกับเรื่องเต้น
ไม่นะคะหวายคือตอนแรกก็กระทบ แต่ว่าตอนนี้ทุกอย่างโอเคมาก เหมือนทุกคนรู้ว่าหวายแบบทำได้แค่ไหน แล้วก็ควรที่จะทำแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ปรับให้มันเข้ากับตัวหนูด้วย
จากอุบัติเหตุเจ้าตัวไม่โทษใครค่ะ เพราะว่าเป็นความผิดของตัวเองล้วนๆ หลังจากนี้เวลาทำอะไรก็ต้องระมัดระวังให้มากขึ้นนะคะ นี่ไงพูดยังไม่ทันขาดคำข่าวเราลิงก์กันนะ แต่งเต็มเหมือนพี่ปอ
<laughs> ควรจะ
จะได้ปลอดภัย
ใส่หมวกกันน็อกใช่ไหมครับใส่กางเกงจะได้แบบ
ถูกต้อง
safety แต่ก็ดีแล้วนะฮะที่ไม่เป็นอะไรอันนี้รู้สึกจะเป็นครั้งที่2แล้วนะผมจำได้ว่าครั้งแรกเนี่ยเธอจะอุ้มหมาอยู่เลยสักอย่างแล้วก็ตกไปยังไงก็
ค่ะ ไม่แน่ใจค่ะ
ระมัดระวังตัวด้วย
ถูกต้องค่ะ
ครับ